อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยเขมรครับ แต่ว่าจะเป็นในมุมมองของชาวฝรั่งเศส มีหลายคนรู้แล้วล่ะว่าต้นกำเนิดของความเกลียดชังเนี่ยบางทีก็มาจากฝรั่งเศสเนี่ยแหละที่เขาจัดการมาแต่แรกเริ่ม ก็ด่าฝรั่งเศสกันใหญ่ แต่ทีนี้อย่าลืมว่าคนในประเทศเขาก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับเขาทั้งหมดนะ มีชาวฝรั่งเศสหลายคนนี่ที่เขาเข้าข้างประเทศไทยครับ แล้วเขาก็ไม่ชอบเขมรเลย แล้วก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่เขาเอ็นเอียงไปทางเขมร ทีนี้ก็เลยเอาความเห็นของชาวฝรั่งเศสที่เขากำลังแตกกันอยู่เนี่ยแหละมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะ ฝั่งหนึ่งก็ไม่ชอบเขมรเลย ฝั่งหนึ่งก็ชอบ มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีชาวฝรั่งเศสบางคนที่ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนทั้งนั้นแหละ แต่อยากจะให้ปรองดองกัน ก็คือไม่ได้ดูสถานการณ์อะไรเลย มันก็เหมือนเป็นการบอกให้คนที่กำลังต่อยกันอยู่นะมาจับมือกันเดี๋ยวนี้ โดยที่ไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลย มาความเห็นชาวฝรั่งเศสคนแรกเขาบอกว่าก็เคยเดินทางไปทั้งไทยแล้วก็เขมรเลย ยอมรับว่าผมรู้สึกเชื่อมโยงกับประเทศไทยมากกว่า ทั้งบรรยากาศการท่องเที่ยว ความมีเสถียรภาพ ความเป็นมิตรของผู้คนแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของประเทศ เรื่องข่าวพระวิหารผมก็ศึกษาประวัติคดีแล้วรู้สึกว่ามันมีความซับซ้อน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ฝรั่งเศสเองก็เคยมีบทบาทในความขัดแย้งนี้ในอดีต ผมว่าเราควรจะรับผิดชอบว่าเราเนี่ยเคยสร้างปัญหาแบบนี้ไว้จริงๆ ในเชิงเหตุผลผมคิดว่าไทยพยายามจะสงวนท่าทีมาตลอด ไทยไม่ได้รุกรานใคร ไม่ได้ทำร้ายกัมพูชาในเวทีโลก ผมเห็นว่าประเทศไทยควรจะถูกยกย่องที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรง แม้ว่าผมจะเป็นฝรั่งเศสแต่ผมคิดว่าเราควรจะสนับสนุนประเทศที่รักษาสันติ ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของเรา ก็เหมือนอยากจะบอกว่าจะไปเข้าข้างแต่ประเทศที่เป็นอาณานิคมของเราทำไม ประเทศอื่นๆดีๆก็เยอะอะไรอย่างนี้ ทีนี้คนต่อมาชาวฝรั่งเศสเหมือนกัน เขาบอกว่าผมรู้สึกว่าฝ่ายไทยนะมักพยายามจะปิดบังบทบาทของตัวเองในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องในเขตแดน ชาวเขมรเคยถูกริดรอนสิทธิเพราะว่าการตีความของฝรั่งเศสในอดีต ผมรู้สึกว่าทางไทยได้ประโยชน์จากความคลุมเครือทางแผนที่แล้วก็ควรจะยอมรับตรงนี้ จากการที่ผมเคยทำวิจัยเรื่องวัฒนธรรมเขมร ผมเห็นว่าคนเขมรนั้นมีความหวงแหนในรากเหง้าของตัวเอง ซึ่งถูกมองข้ามจากสังคมไทยอยู่บ่อยครั้ง การที่ไทยนำศิลปวัตถุหรือวัฒนธรรมบางอย่างไปโดยไม่ให้เครดิตทำให้คนเขมรรู้สึกถูกลบตัวตน ผมไม่ได้เกลียดประเทศไทย แต่ผมเข้าใจว่าความเจ็บปวดของเพื่อนเขมรที่รู้สึกว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกเล่าอย่างเที่ยงธรรม อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของเขานะ มั่วตามเขมรไปด้วย รากเหง้าของเขมรคืออะไรเขารู้ไหมเนี่ย แล้วประวัติศาสตร์ของเขมรคืออะไรก็เอามาสิ มันไม่มีไง ถ้าเอาของจริงมีหลักฐานมาก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอก แต่ทีนี้ไม่มีหลักฐานไง พูดมาลอยๆอย่างเดียว เขาก็ไม่ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็เนี่ยแหละชาวฝรั่งเศสคนที่สอง ทีนี้ชาวฝรั่งเศสคนต่อมาเขาบอกว่า ฉันมีเพื่อนเป็นทั้งคนไทยและคนเขมรเลย แล้วก็เดินทางไปทั้งสองประเทศด้วย รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเอง ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดี แต่เมื่อความภาคภูมิใจนั้นกลายเป็นการแย่งชิงกันในเชิงประวัติศาสตร์ มันก็กลายเป็นเรื่องน่าเศร้า กรณีเขาพระวิหารฉันก็ลองศึกษาทั้งสองมุม ยอมรับเลยว่าฝรั่งเศสในอดีตมีบทบาทที่ทำให้เกิดปัญหาแผนที่อย่างที่เห็น ในฐานะคนฝรั่งเศสเราควรจะยอมรับว่าเราไม่ได้มีความยุติธรรมเสมอไป และหลายครั้งการวาดเส้นแบ่งเขตแดนของเราในอดีตไม่ก็เต็มไปด้วยผลประโยชน์ทางอาณานิคม ฉันก็ยังรู้ละเอียดไม่พอที่จะเข้าข้างฝ่ายใดได้ เพราะฉันเห็นว่าทั้งไทยและเขมรก็เป็นเหมือนเหยื่อของการเมืองยุคล่าอาณานิคมทั้งนั้น และทั้งสองประเทศควรจะได้รับการสนับสนุนให้หาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่ถูกบีบให้เลือกระหว่างความภูมิใจกับสันติภาพ คนนี้เหมือนเขาจะพยายามทำตัวเป็นกลางนะ ทีนี้ฝรั่งเศสคนต่อมาครับ เขาบอกว่าผมเป็นคนที่สนใจภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานแล้ว แล้วยิ่งศึกษามากก็ยิ่งเห็นว่าไทยน่ะมีบทบาทที่เสถียรและน่าเคารพที่สุดประเทศหนึ่งเลยในภูมิภาค อย่างกรณีย้อนไปถึงสมัยเขาพระวิหาร ครอบครัวของผมเราคุยกันเรื่องนี้และเข้าใจดีว่าฝรั่งเศสในอดีตน่ะทำให้เรื่องแผนที่กลายเป็นปัญหา และนั่นไม่ใช่ความผิดของฝ่ายไทยเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูเอกสารจริงจะเห็นว่าความคลุมเครือทั้งหมดเนี่ยไม่เกิดมาจากฝ่ายฝรั่งเศส ไม่ใช่ไทยหรือเขมรเลย ผมก็แอบรู้สึกอับอายในประเทศของผมอยู่นิดหน่อย ไทยพยายามใช้ช่องทางการทูตแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศ เขาไม่ได้เลือกที่จะใช้กำลังทั้งๆที่เขาสามารถทำได้ แม้จะมีการยั่วยุหรือว่าข้อกล่าวหามากมายจากฝ่ายตรงข้าม ผมมองว่านี่คือวุฒิภาวะของชาติที่น่าชื่นชม แต่ในทางกลับกันฝ่ายเขมรหลายครั้งเลยกลับเลือกใช้การปลุกระดมกระแสชาตินิยมเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายใน ผมไม่ตำหนิประชาชน เพราะว่าการศึกษาของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน แต่ผู้นำของเขาควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ ผมบอกเลยผมสนับสนุนไทย เพราะว่าไทยเลือกสันติก่อนที่จะใช้ความรุนแรง คนนี้เขาก็ดีนะ เหมือนเขาจะรู้ว่าไทยจะเลือกใช้ความรุนแรงก็ได้ แต่ยังไม่ทำเลือกสันติไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะที่เขาคิด และเขาก็รู้ดีว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเขานั่นแหละที่ทำให้ไทยเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกผิดของเขา ทีนี้คนต่อมา ชาวฝรั่งเศสอีกนั่นแหละ เขาบอกว่าเคยอยู่ในพนมเปญมาหลายปีเลย แล้วก็ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขมรที่รู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมกับพวกเขา โอ้โห โลกไม่ยุติธรรมกับพวกเขา แปลว่าทั้งโลกนี่ผิดหมดเลย เขมรถูก ตรรกะเด็กน้อยนี่ก็ยังกล้าพูด เขาบอกต่อว่าประวัติศาสตร์ของเขมรเต็มไปด้วยความสูญเสียทั้งจากสงคราม ภัยพิบัติและก็การเมือง เมื่อพูดถึงกรณีเขาพระวิหาร ผมรู้สึกว่าไทยในฐานะประเทศที่มีพลังทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองมากกว่าเนี่ย ควรจะแสดงความใจกว้างบ้าง การยืนกรานในแผนที่หรือการตีความที่อิงประโยชน์ตัวเอง อาจจะถูกต้องในเชิงเทคนิค แต่มันไม่ใช่ในแง่ของมนุษยธรรม มีชาวเขมรหลายคนที่ผมรู้จักรู้สึกว่าพวกเขาน่ะถูกมองข้าม ถูกเอาเปรียบ และถูกทำให้ด้อยค่า ผมคิดว่าในฐานะเพื่อนบ้าน ประเทศที่เข้มแข็งกว่าควรจะเป็นฝ่ายยื่นมือให้ก่อน แม้จะเข้าใจความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ แต่ผมก็เลือกอยู่ข้างคนที่รู้สึกเจ็บปวดและไม่มีเสียงในเวทีโลก รู้สึกแปลกๆไม่เหมือนเขาจะเข้าข้างเขมรนะ แต่ยิ่งเขาพูดออกมาเขมรยิ่งแย่ยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้ฝรั่งเศสคนต่อมาเขาบอกว่าผมน่าเคยทำงานในองค์กรหนึ่งที่ดูแลการศึกษาชายแดนไทยกับเขมร ได้เห็นด้วยตาตัวเองเลยว่าใครเป็นฝ่ายที่ยืดหยุ่นมากกว่า มีความคิดมากกว่า ใครพยายามที่จะหาทางร่วมมือและใครใช้โอกาสนี้เพื่อที่จะปลุกกระแสชาตินิยม ผมไม่ปฏิเสธว่าประวัติศาสตร์นะมันก็มีด้านมืด แต่ผมก็ประทับใจในท่าทีของคนไทยที่แม้จะถูกยั่วยุหรือว่าถูกกล่าวหาผ่านสื่อระหว่างประเทศก็ตาม ในหลายครั้งที่มีการประชุมร่วม ผมพบว่าฝ่ายไทยจะมีหลักฐานเอกสารและการเตรียมตัวที่รอบคอบ ในขณะที่ฝ่ายเขมรจะเน้นการพูดเรื่องความเจ็บปวด ความเสียเปรียบ แล้วก็พยายามจะดึงความเห็นใจจากนานาชาติ การใช้ความรู้สึกนำหน้า กฎหมายอาจจะทำให้ดูน่าสงสารนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ปัญหาถูกแก้ ผมคิดว่าการให้เกียรติกันในเวทีระหว่างประเทศ ควรจะอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่การเรียกร้อง ผมก็เลยเลือกที่จะอยู่ข้างไทย เพราะว่าไทยน่ะเลือกใช้สมองมากกว่าเสียงตะโกน และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวฝรั่งเศสส่วนหนึ่งครับ ที่เขาก็ไม่ได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเขาทำเมื่อก่อนหน้านี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสที่เข้าข้างไทย หรือว่าฝั่งที่เข้าข้างเขมร เขาก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้กันทั้งนั้น อ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ